สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราอยู่เหมือนในแมปหาปุ่มนะครับ ที่เราต้องกดปุ่มนะ แต่ว่า แต่ว่าตอนนี้เรามาด่าส่งแล้วครับ แต่ผมต้องตั้งใจหาปุ่มนั่นไงเจอแล้ว
เอาตัวรปภมาอย่างนี้นะ
ปุ่มซ่อนอยู่ที่ไหนก็ได้ ก็นี่ไง ชิปเคยดาบ ปุ่มหายากมากคราวนี้
คนดัง
เจอโอ้ยเจอปุ่มแล้ว ปุ่มอยู่ไหน เราต้องหาปุ่มให้ได้นะครับ เจอแล้ว ต่อไปต่อไป ฟอสซิลฟอสซิล เฮ้ย ขึ้นหายไปเหรอ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยว ทุกคนเห็นเอ็นเหมือนผมไหม เฮ้ย ปุ่มมันอยู่ไหน ตาย บัว ทุกคนครับ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล เฮ้ย เกมมันบ้ากันทุกคน เดี๋ยวรอให้มันโหลดเสร็จแล้วนะ โอเค กับปูครับปูครับปูครับเช โอเคโอเคโอเค จึ๊บ เจอแล้วเจอแล้ว เดี๋ยวแป๊บนะ ไม่ใช่ ทริปก็ไม่ใช่ หลังบ้านก็ไม่มี โอเคมันน่าจะอยู่ตรงนี้แหละทุกคนนี่ไง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ได้แล้วโอเค คาปูคาปูคาปูชิโน่อาซาเซโน่ คาปูคาปูคาปูชิโน่ ซีโน่อาซาซินิกาปูชิน เดี๋ยวนะทุกคนปุ่มมันหายากมาก จืด จืด เฮ้ยทำไมปุ่มมันหายากจัง เออดันเนี้ย ด้วยข้างบน กาปูกาปูกาปูจิโนอาตาติโน คาปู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 จิรา อาซาซินิกาปูจินิกาปูจินิ อึ๊บโอเคโอเค ผมหาอยู่มันหาไม่เจอ กูเขาว่า ติดแต่ละ และ ตายมาให้ก่อน เดี๋ยวนะละฟุตละฟุต มันมีคำใบ้บอกมัน เมื่อไร เมื่อไรจะหาปุ่มเจ โอเคเราต้องใช้บันไดไม้นี้นะครับ คนใช้บันไดไม้ จึ๊บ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  จึ๊บโอเค ครับครับกับเยระ อยากเล่นเกมอื่นแหละ ไม่น่าตัดสินใจเกมนี้เลย
เล่นไปก่อนเลขเจ็ดเลขเจ็ด
เล่นเสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนเกมเหรอ
อ่าแล้วพออาบน้ำเสร็จก็มาเปลี่ยนเล่นไปก่อนโอเคไหม
โอเค ครับ ครับครับเชราเซรา ไม่มีคำใบ้เลยทุกคนด่านนี้มันยาก เฮ้ย ผมไม่ชอบ โอ้ย ทะเลโอทะเลโอทะละลา ตุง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  บอมบะติโรบอมบะติโรบอมบะติโรกะ กะเจโรกะกะเจโรกะกะเจโรโร ตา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 ซาตาตาซา เฮ้ย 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 ยังไงผมก็ต้องเปลี่ยนเกม เพราะผมชอบเกมนี้ เกมนี้มันยาก แป๊บนะครับทุกคน พ่อไม่เปลี่ยนเกมแล้วนะ ไม่เปลี่ยนเกมแล้วนะ
ไม่เปลี่ยนก็เล่นไปเลยลูก
โอเคทุกคนผมไม่บอกพ่อแล้วว่าไม่เปลี่ยนเกมแล้วนะครับ แต่ผมต้องตั้งใจหานะครับ เพราะว่าด่านนี้มันยากมาก จิ๊บมันอาจจะอยู่ที่ไหนก็ได้นะ เคยเห็นออบบี้ไหมออบบี้ที่เขาต้องทำแบบเนี้ยจึ๊บจึ๊บจึ๊บ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จึ๊บ โอ้ย เออ วะ หลอกเล่น เดี๋ยวผมขอหาก่อน หรือว่าผมต้องอยู่ใต้ฟาโรห์แน่ หรือว่าอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวหรือว่าเราต้องกดโคมไฟ เออ ใช่ไหม ไม่ใช่ เดี๋ยวนะ ไม่มีเลย เดี๋ยวแป๊บนะ มันผมเห็นอะไรบางอย่างสีแดงๆแถวๆเนี้ย ผมพูดจริงนะ เฮ้ยแล้วปุ่มมันจะไปอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย อืม อันนี้ง่าย ซาก ยู เอฟ โอ ตกเหรอ ชึบชึบ เฮ้ย เรา ต้องเข้าไปนี่ มีแต่นักบิน อวกาศโอเค เฮ้ย ปุ่มอยู่ตรงนี้ โอเคต่อไปอันนี้ไม่ใช่ยานตกแล้วเฮ้ยไม่ใช่ เมื่อกี้คือ รายละเอียดเกมนี้ดีมากเลยทุกคน ชอบด้วยโอ้ยอยู่นี่ ก็นึก ก็หัวดีแล้วนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวนะ น้อยอยู่นี่ ถ้าแบบไหนเราหาไม่เจอเราต้องดูข้างล่างนะทุกคน เพื่อนผมชื่อตาเฟ ก่อนที่จะพูด ก่อนที่จะตายพูดเพื่อน พูด พูดชื่อเพื่อน เดี๋ยวในโคนไม้มีไหม โคนไม้มีไหมโอ้ไม่มี โอเคปีนบันไดปีนบันไดไม้ที่เราต้องใช้เวลานานหน่อย เจอ
ได้กี่อันละได้กี่ปุ่มละ
สิบสามปุ่ม เริ่มอยากเปิดเกมแล้ว วันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และคอมเมนต์คุยคิงด้วยนะครับเจอกันพี่สอง